ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วครับนมัสการพระอาจารย์พยอมครับพระราชธรรม
จ้าเจริญพร
นมัสการค่ะ
นิเทศ
สวัสดีสวัสดีครับ
พระอาจารย์ตอนนี้ศาสนาพระอาจารย์ครับกก็เรียนถามพระอาจารย์อยู่ตลอดเวลามีข้อข้อความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพระอาจารย์ข่าวตอนนี้ดังมากเลยเงินทอนวัดมั่งละเนี่ยปริยธรรมแล้วเทศเอ่อบวชเด็กแม่ฮะเอาเอายังไงดีครับพระอาจารย์ครับ
ถือโอกาสปฏิรูปศาสนาก็เลยไหมฮะ
คือ เอาดับเดี๋ยวอันดับแรกก่อน
อืม
นโยบายของรัฐบาลที่จะอุดหนุนศาสนา
อืม
แล้วก็แต่ละกระทรวงที่มีหน้าที่ เขามีผู้ตรวจราชการใช่ไหม
อืม
อืม
ผู้ตรวจกระทรวงอ่ะ
อืม
อืม
ถามว่าให้ไปแล้วไปมุดอยู่แต่ในกระทรวงไม่ไปตรวจ
อืม
อืม
ในปัญหาใหญ่มาอยู่ตรงช่องนี้ช่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็เป็นช่องให้ข้าราชการ
อ๋อ
ที่ ขอไปที่เขาเรียกตะกะตะกามกินมูมาม
ฮะ
กินไม่ได้บรรยะบรรยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันมันเกินอ่ะ
ฮะ
เกินอัตราท้องเปรตอีก เพราะว่าเขากินกันทั่วไปก็
อืม
เปอร์เซ็นต์มันก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
สมัยก่อนสามสิบใช่ไหมเออ
อ่าสามสิบ ไอ้นี่ขึ้นมาแปดสิบนี่ตะกะตะกามมูมามเกินอีก แล้วผู้ตรวจก็ไม่ไปตรวจ
อืม
แต่ดีว่าโชคดีของศาสนาที่เจอท่านสำนัก ท่าน
ผอ
ผอ.คนเนี้ย
อืม
ครับ
พันตำรวจโทเนี่ย
อืม อืม
อืม
องค์พรเนี่ยท่านท่านมาท่าน
ครับ
เรียกว่าไม่ปล่อยไปตามน้ำเหมือนเก่า
อืม
คนก่อนๆนี้พูดตามตรงก็คือว่า มีส่วนมากมายน่าเกลียดมาก
อืม
นั้นเป็นตอนนี้ก็ต้องไล่บี้กันนี้อย่างหนึ่งแล้วก็อย่างว่าอย่างที่อาจารย์วันชัยว่า เมื่อมันถึงจังหวะเวลานี้วิกฤตมันก็ควรจะเป็นโอกาสบ้าง
อืม
อืม
ไม่ปล่อยให้วิกฤตตะพุตตะพือ
เนาะ
ใช่
เออพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ก็เป็นวัดดังนะวัดวัดพระอาจารย์มีมีได้งบบ้างไหมครับ
มันถึงไม่เข้าลักษณะเองที่เขาตั้งไว้เช่น ปฏิสังขรณ์วัดที่ทรุดโทรม
ฮะ
วัดเรามันเป็นวัดเพิ่งเริ่ม เพราะว่ามันล้างไปนานแล้ว
อ๋อ ฮะ
แล้วก็เพิ่งสร้างอะไรยังไม่ทรุดยังไม่โทรม
อ๋อ
แล้วก็เข็มเข็มตอกได้มาตรฐาน
อืม
มันก็ไม่มีหักมีพัง
อืม
ก็ไม่ต้องปฏิสังขรณ์ข้อที่หนึ่งซึ่งไม่เข้า งบที่จะได้เขาสนับสนุน
อืม
ข้อที่สอง ไม่ได้มีโรงเรียนปริยัติธรรม
อืม
อ๋อ
เพราะเราเปิดงานด้านการสั่งสอนอบรมประชาชน ด้วย อาชีพการงาน เรามาเน้นเรื่องสงเคราะห์ไม่ได้เน้นการศึกษาแบบ โรงเรียนปริยัติธรรม
อืม
แต่เราก็สนับสนุนนะถ้าพระเณรจะเรียนก็ให้ไปเรียนวัดที่เขามีโรงเรียน
อืมอืม
เราจะไปสร้างแข่งกันทุกวัดทำวิมานอะไรก็ไม่รู้
อืม
วัดอยู่ติดติดกันน่ะ โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนไอ้เหมือนโรงเรียนประถมอะนะ
ฮะ
มันโดนยุบไปตั้งหลายโรงเรียนแล้วเพราะมันสร้างกันติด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 
อืม
เออ
โอ้อืม
แล้วสุดท้ายสุดท้ายเลย
อืม
วัดธรรมาเนี่ยธรรมาไม่ได้เปิดเป็นสายงานธรรมทูต
อืม
เหมือนอย่างกับวัดพิชัยญาติ
อืม
อืม
หรือหลายวัดที่เขาเป็นสำนักงานเผยแพร่ เขาก็จะได้รับงบเยอะ
ครับ
มหาลัยสงฆ์อย่างเงี้ยได้
อืม
ได้หลายล้านเลยเป็นร้อยมั้ง
ฮะ ฮะ
อื
เป็นร้อยเลย
ม
พระอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้นโยบายควรจะต้องส่งเสริม วัดที่มีนโยบายสงเคราะห์ด้วยสิฮะเพราะว่าจะได้กลับไปที่ประชาชนด้วยโดยตรง
มันประหลาดไหมล่ะคุณว่ามันประหลาดไหมล่ะ
ประหลาดพระอาจารย์เพราะว่า
อ่า
คือคือคือ
ผู้บริหารประเทศอ่ะ
ไปไปเน้นถาวรวัตถุเนอะ
ใช่
เออ
อืม
นี่ซื้อทุกของประชาชนจะคืนความสุขเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้นำคุณจะเอาไหนก่อน
อ่า
อืม
ระหว่างซื้อความทุกข์ของประชาชนเป็นของตน กับคืนความสุขให้ประชาชนนี่คุณจะทำอะไรก่อน
อ่าคืนความสุขคืนความสุขอ่า
อืม อืม
ฮะคืนความสุข แล้วสุขมันจะไปอยู่ตรงไหนมันทุกข์มันฝังอยู่อะ
อืม
อืม
ไอ้การที่ประชาชนไม่มีอาชีพการงาน ในพระในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย สองข้อเลยนะ
อืม
พุทธเจ้ายกต้องยกขึ้นมาสองข้อเลยในแปดนะ
ฮะ
ครับ
กัมมันตะอาชีวะการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ
อืม
อืม
เพราะนั้นเราก็สร้างงานเนี่ยสร้างอาชีพ
อืม
ให้คน
อืม
เอามาตั้งกองทุนเอง เรียกว่ากองทุนสัมมาชีพ
อืม
อืม
ก็มีคนบริจาคมาพอสมควร
ครับ
ก็ซื้อแมคโครยี่สิบแปดคัน
ฮะ
ต่อแขนต่อขาอาชีพคน
อืม
แขนสั้นแขนยาวไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ยี่สิบแปดคัน
ฮะ
อืม
เนี่ยตอนนี้ไม่เห็นได้รับงบ
พระอาจารย์พระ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 อาจารย์พ
ไม่ได้รับงบเลยสักบาทหนึ่ง
นั่นพระอาจารย์พยอมผมจำได้ว่าน้ำท่วมตอนนั้นต้นไม้ตายหมดพวกเรายัง
แปดร้อยกว่าต้นทุเรียน
ใช่พวกเรายังยังพวกเราพระอาจารย์จำได้ใช่ไหมพวกเรายังระดมเงินเอาไปเอาไปปลูกต้นไม้กันก็ได้เงินเป็นแสนๆนะพระอาจารย์คือแล้วอันนี้มันไม่เข้าเหรออันนี้มันไม่เข้าเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่เข้าเลยเขาไม่อยู่ในเขาไม่อยู่ในสเปคเขา
ฮะ
อืม
รัฐบาลหรือว่าผู้บริหารกระทรวง สำนักพุทธเลยเนี่ยเขาไม่มองเราว่าอยู่ในสเปคที่เขาจะอุดหนุน
หรือมาที่พระอาจารย์พยอมแล้วไม่ได้ทอนแน่ <laughs> คือมาพระอาจารย์พยอมแล้วจะไม่ได้ทอนแล้วต้องเติมเข้าไปด้วยทอนไม่ได้
น่ากลัว น่ากลัวเขาจะมองมุมนั้น
โอ้ย
เขามองมุมนั้นว่ามาแล้วไม่ได้ทอน
ฮะ ฮะ ทีนี้อยากจะสะท้อนออกมาอะไรออกมายังไงบ้างฮะอย่างพระอาจารย์ทำงานสงเคราะห์แน่นอนเรื่องเรื่องเรื่องต้นไม้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเอาเก็บของเหลือใช้แล้วเอามาเปลี่ยนเป็นของที่ใช้งานได้อย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องจะมันจะมาปลุกเสกให้มันกลายเป็นของใช้งานได้มันต้องมันต้องใช้ปัจจัยอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
พระอาจารย์แล้วแล้วทำไมอันนี้อยากจะบอกบอกบอกฝั่งผู้บริหารบอกฝั่งรัฐว่าเอ๊ะมันควรจะจัดสรรงบยังไงพระอาจารย์
เนี่ยเราอะนะมันต้องซื้อรถไปขนของบริจาคที่บางทีบริจาคชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก
อืม
บางทีนะต้องไปรับตอนหกทุ่มเพราะบอกกลางวันเนี่ยรถติดแล้วก็อย่างพนักงานเขาทำงานเราจะไปขนของขึ้นลงกระลิฟอะไรเขาก็ไม่ได้
อืม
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 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ้างค่าแรงเด็กเนี่ย ถ้าถามจริงทำกลางวันกับทำกลางคืนน่ะ
อืม
ใครจะเลือกทำตรงไหน
อืม
อืม
ถ้าราคาแรงเท่ากัน
อืม
มันก็ต้องเลือกทำกลางวันใช่ไหม
ฮะ
อืม
แต่ตอนนี้เมื่อเราทำกลางคืนต้องบวกให้เขาเขาถึงจะมีอารมณ์อยากไปทำ
อ่
อืม
ก็ต้องเป็นโอทีสองแรง
า อืม
เนี่ยถ้าถามว่าอย่างเนี้ย ไม่มีนะที่จริงแล้วนะมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติถึงการลดขยะแล้วเอามา reuse รีไซเคิลมาใช้ใหม่
อืม
อืม
ไม้เมยเขาให้มาแล้วก็มาแต่งเฟอร์นิเจอร์ซ่อมดีก็ไม่ต้องไปตัดโค่นต้นไม้ใหม่ในป่ามันเพิ่มขึ้น
น้ำ เออ น้ำท่วมจะได้ไม่โยนทิ้งนะ
อืม
ตายแล้วเขา
เออ
โยนอืม
มองเห็นไหมล่ะ
อืมอืม
เขามองเห็นกันไหมล่ะ
อืม
อืม
แต่ในรายการคุณอากระตุ้นอย่างนี้ก็ไม่แน่นะอีกสองปีข้างหน้าอาจจะเข้าอยู่ในงบก็ได้
อืม เออคือ
<laughs>
อืม
อย่างน้อยงบงบสงเคราะห์ที่ทำงานประชาชนแล้วก็อย่างที่พระอาจารย์ว่านะฮะว่าผู้ตรวจก็เข้าไปตรวจสิคือตรวจสมมุติว่าทำโครงการเสนอมาได้งบอุดหนุนแล้วก็ไปตรวจว่าไอ้โครงการนั้นน่ะมันก้าวหน้าไหมมันเป็นประโยชน์จริงไหมไม่ใช่งับงาบเงินทอนแล้วจบกัน
ใช่ ใช่ เขาว่านี่ ก็เขาเขาไป ก็เขาไปล็อกชื่อไว้นี่ผู้ตรวจกระทรวงคือก็ตรวจอยู่ในกระทรวงไง
เดินอยู่ในกระทรวงอย่างเดียว
เออ
อืม
เดินขึ้นเดินลงวนๆอยู่รอบกระทรวง
พระอาจารย์แต่นี้บางวัดก็เท่าที่เราเห็นรายชื่อไอ้เงินทอนเนี่ยนะก็วัดใหญ่ๆไม่เห็นมีอะไรต้องปฏิรูปเลย
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
มันมันไม่มีอะไรต้องไปปฏิสังขรณ์มากมายแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เออ
มันจะคิดอย่างนั้นยังไม่พอนะ
เออ
มันต้องคิดว่าคำสอนพุทธเจ้าอัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่ง
เออ
ไอ้นั่นงอนงบนั่นมันเป็นงบประชาชน
ตนอืม
เออ
งบภาษีราษฎร
เออ
ทำไมจะต้องไปเอาแหมทั้งทั้งที่ตัวเองอะ
วัดใหญ่ๆก็
รายได้เข้าโครมโครมโครม
อืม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 
อืม
อาพูดอย่างเออชื่อกันเลยก็ได้อย่างวัดโสธรถ้า
ครับ
ค่ะ
ของงบก็แย่แล้ว
โอ
เออ
พ้อปีนึงได้สองสามพันล้านอ่ะ
โอ
เออ้
ตาย
เออ แล้วเขาขอไหมฮะ
ปีนึงนะมีคนแห่ไปถวายสองสามพันล้านอ่ะ
คอ เออ
อ๋อแล้วเขาขอด้วยเหรอ
วัดไร่ขิงวัดอะไร
อืมอืม
ไม่รู้ขอหรือเปล่าสมมุติว่านะ
อืมอืม
เออ
แม้แต่วัดพนัญเชิงอ่ะ
อืม
เออ
อืม
ก็ก็อยู่ในสภาพดีเหลือเฟือ
เออโหพระสวยอืม
ถ้าขอขอไปขอไป
อืม
ตอนนี้มันวิเคราะห์ออกมาแล้วสำหรับอาตมาคิดอยู่นะ
อืม
อืม
หนึ่งชาวบ้านทำบุญไม่ฉลาด
อืม
สอง เจ้าอาวาสบริหารเงินบุญไม่ฉลาด
อืม
อืม
สองเด้งเนี่ยเป็นผีเน่ากับโลงผุเจอกัน
อื
อืม
ม
ทำบุญไม่ฉลาดนี่เป็นยังไงคะ
ก็เลยเกิดช่วง ฮะ
ทำบุญไม่ฉลาดนี่เป็นยังไงคะ
ก็ทำไปตามๆเขาเรียกว่าศรัทธาเลื่อนลอย
เออ
ศรัทธาเลื่อนเปื้อน
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่มีศรัทธาเลื่อนระดับ
อืม
โอ้
อืม
เออ
โห
มันมีคนคนหนึ่งนะสุดยอดของคนทำบุญแห่งประเทศไทย
ค่ะ
อ่า
อาตมายกว่าเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยคนแรก
อืม
อืม
เอ่ยชื่อเขาก็ได้นะเขาทำความดีนี่
ฮะ ฮะ
ค่ะ
อ่า
คุณทองมาวิจิตรนามพงษ์พันธ์
อ๋อ
อ๋อเจ้าของพฤกษา
อสังหา
เจ้าของบ้านปรึกษาเลยเนี่ย
เจ้าของพฤกษา
อ
เออ
อืม
ืม
ก่อนจะทำบุญนะเขาจะส่งลูกน้องเขามาสามคนมาสำรวจที่วัดมาก่อน
เออ
สร้างคุณูปการอะไรต่อเป็นพระศาสนาและประเทศชาติ
เออ
สำรวจเสร็จเขาก็ไปสำรวจที่อื่นที่อื่นที่อื่น
เออ
สี่ห้าสิบแห่ง แล้วเขาก็จะสรุปในห้าสิบตัดออกยี่สิบ
อ๋อเออ
เหลือสามสิบ มูลนิธิวัดโรงพยาบาลโรงเรียน
เออ
เขาก็เข้าที่ประชุม วัดไหนคนได้วัดไหนคนได้เขารู้ว่าวัดอาตมาสร้างแทงน้ำสร้างธนาคารน้ำเจาะบ่อบาดาลทำ
เออ เออฮะ
อืม
แก้มลิงหลุมนมโคกฝายน้ำ เขาระบุมาเลยก็มาตรวจแล้ว เขาบอกวันที่ยี่สิบสามหลวงพ่อไปรับ หนึ่งล้านบาท
อืม
โอ้โหคุณทองมาปรบมือครับ
อืม
อ่า
โอ้ยนี่
แล้ว
เออ
นี่นี่ทำงานคุณจะได้เป็นผู้ตรวจพศนะอาจารย์
พอตรวจจริงๆ
ไม่
ใช่
เขาอยู่กระทรวงนี้ได้แล้วแล้วไม่ใช่อย่างนี้นะ
พอตรวจจริง
พอทำไปแล้วหกเดือนนะ
ประเมินผล
เขาจะส่งลูกน้อยสามคนนะ
ๆอืม
มาใหม่
อืม
มาตรวจว่าเราอะทำตามที่เขาบริจาคมาจริง
อื
เอ
หรือไม่
ม
อ
อื
อืม
เอาเงินไปสร้างแทงน้ำซื้ออะไรอะไรอุปกรณ์ในการทำน้ำเรื่องน้ำเนี่ย
ม
อืม
อืม
จริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่จริงปีหน้าเขาไม่มาสำรวจ
อื
อ
เขา
เออ
ม
ตัดสิทธิ์ออกเลย
ืม
แต่อาตมาเนี่ยได้มา รู้สึกจะสามปีสี่ปีซ้อน
อืมอืมอืม
อืม
ๆเพราะว่าตรวจที่ไรเจอเราทำได้ทุกที
อืม
ทั้งก่อนทำทั้งทำแล้วเจอสิ่งเป็นสักขีพยานว่าเราได้เอาเงินเขามาทำตามนั้นจริง
อืม
อืม
ๆเขาจึงให้เราสามสี่ปีติดๆกัน
พระอาจารย์ผมถามกันตรงๆแบบว่าเปิดใจถามกันเลยพระอาจารย์พระอาจารย์เสียใจน้อยใจบ้างไหมพอฟังข่าวที่มันโหเงินเยอะๆที่มันเอามาทำประโยชน์กับประเทศกับกับกับประชาชนได้จริงๆแล้วเอาไปทำทอนกันอุตลุดพระอาจารย์เป็นพระนักพัฒนาพระอาจารย์รู้สึกยังไงอ่ะ
ไม่น้อยใจอ่ะแต่รู้สึกสังเวช
โอ
ไม่ใช่
้
อืม
สมเพชนะแต่สังเวช
อืม
สมเพชมันแรงไป
อืม
เอาว่าสังเวช
ค่ะ
คนอะไรรับใช้ศาสนาอยู่ ทำตัวเป็นช้อนทัพพีไม่รู้รสแกง
อืม
อืม
ทำตัวเป็นใกล้เกลือกินด่าง ใกล้ศาสนาแต่กินเงินทอน
อืม
อย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ บุคคลเอาคนไปทำงานด้านนี้ พุทธเจ้าตรัสโลโภธรรมานังปริปันโถ เอาคนลงกเอาคนโลภไปทำงานย่อมมีอันตรายต่องบประมาณ
อ
อืมื
ม
นี่แหละนี่เป๊ะคำสอนเนี่ยเป๊ะ
อืม
แต่ว่า พวก ใกล้เกลือกินด่าง พวกค้อนทัพพี
ไม่รู้รสแกง
ไม่รู้รสแกงหรือ
อืม
อืม
รู้แต่รสงบประมาณ
ไม่รู้จักธรรมะเลย
โอ้ยโอ้ยพระอาจารย์แล้ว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 ในวงการสงฆ์ด้วยกันอย่างเงี้ยพระอาจารย์เอาแน่นอนล่ะสงฆ์ก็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 คงไม่ได้ให้พระอาจารย์พูดถึงใครเป็นคนใดคนหนึ่งแต่ว่า แต่ว่าคือมองกันแล้วเขารู้เป็นที่รู้กันไหม
อืมมีบางวัดที่รู้กัน และมีบางวัด ที่ไม่ยอมเด็ดขาดรักษาสัตว์ รักษาศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระ อย่างพระครูทวีกิจจังหวัดชุมพร
อืม
ฮะ
อ่า
องค์นั้นน่ะชัวร์ที่สุด
อ่า
ทีละเจ้าคณะจังหวัดชุมพร
อืม
องค์นั้นที่แรกน้อยใจจะสึก แต่เจ้าคณะจังหวัดชุมพรบอกเราอยู่ร่วมสู้ต่อกัน
อืม
เรามาอยู่ร่วมสู้กับไอ้พวกนี้ต่อกัน
อืม
ครับ
อืม
แล้วท่านก็เลยไม่สึกแล้วออกมาแฉใหญ่เลยไง
อื
อืม
อืม
ม
ที่พระพุทธอิสระ
อืม
อะไรเนี่ยท่านก็มีข้อมูลท่านท่านมีทีมอะ
อืม
อืม
มีทีมไปเก็บเกี่ยวข้อมูลวันไหนวัดไหนมีใครไปเจรจากันยังไงโอ้ได้ข้อมูลแม่นองค์นี้
อืม
อืม
แต่ก็ไม่
อ่า
แล้วชาวชาวพุทธอย่างเราล่ะคะหลวงพ่อคะเราควร
ชอบคนไม่ก็ชอบ
ทำอะไรได้บ้าง
จะต้องเออเราควรจะทำอะไรได้บ้างหรือเราเองควรจะต้องปรับอะไรในตัวเองเพื่อให้พุทธศาสนาดีขึ้นบ้างอย่างที่สักครู่ค่ะ
เราก็ต้องถามว่าคำสอนพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องบริจาคทำบุญเนี่ย
อืม
พระองค์ตรัสสอนในตรงไหนที่ไหนอย่างไร
อืม
เอาเอาสักสองสามประเด็น
ครับ
อืม
ค่ะ
หนึ่ง พระองค์บอกเราไม่สรรเสริญคนให้มากให้เยอะให้บ่อยให้ที แต่สรรเสริญคนใคร่ครวญดีแล้วนำออกให้คนทำวิจัยวินิจฉัยก่อนแล้วให้ให้ โดยบาลีว่า
อืม
วิจยะทานังสุขตัปปะสัตถัง ทานใดการให้อะไรที่ไร้วิจารณญาณขาดการโยนิโสมนสิการใคร่ครวญ ทานนั้นพระองค์ไม่สรรเสริญเลย
อืม
สอง ท่านบอกว่า คนเนี่ย ทำบุญอะไรอะไรอะไรกระทั่งถวายพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่เท่ากับแผ่เมตตา ครั้งเดียว สมเด็จโตบอกว่าแผ่เมตตาหนึ่งครั้งนี่ดีกว่าสร้างโบสถ์หนึ่งหลัง
อืม
ปราชญ์จีนหลวงจีน ชั้นเยี่ยมยุทธ บอกว่า ตั้งตุ่มน้ำไว้นี่คนเดินทางได้ตักดื่มสักจอกสักขันสักแก้วด้วยความหิวโหยเนี่ย ดีกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้น
อืม
อืม
แล้วเราถามว่าพวกเราทำบุญกันยังไง
อืม
ทุกวันเนี่ยบ้าสร้างอะไรกันสร้างกันจนพระพุทธเจ้าเสด็จกลับวัดมานี่จำไม่ถูกนะ มีราหูอมมิตรอยู่หน้าวัด
อืม
ที่วัดใคร
เออ
สัญลักษณ์พุทธหรือเปล่า
เออ
อืม
อืม
พิฆเนศนอนพุงพุ้ยแข่งกัน วัดนี้สร้างใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีก แล้วก็ผ่านงบประมาณเท่าไหร่
อืม
และพวกช่างก่อสร้างโกงกินไปเท่าไหร่
อืม
เนี่ย
ตอนนี้ช่างก่อสร้างโกงกินก็ถูกก็ถูกยึดทรัพย์ตอนนี้กำลังถูกถูกตามตรวจอยู่นะพระอาจารย์ครับ
ก็นั่นนะไง ก็นั่นยังไง และทำเป็นแหมไขสือบอกไม่รู้จักกัน
อืม
สองเจ้าสัวใหญ่ๆที่ปึกกันจะตายนั่นบอกไม่รู้จักกัน
อืม
อ๋อ
อืม
โอ้โหพระอาจารย์ทันสมัยตลอดเวลาวันนี้วันนี้ต้องกราบกราบพระอาจารย์ไว้นะตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยตาม
อืม
อืม
เรื่องนี้ต่อต่อเพราะว่าเรื่องนี้กำลังเข้าสู่อืม
ละสรุปว่ามีพระส่วนหนึ่งนะท่านตกเป็นเหยื่อ
อืม
อืม
อย่างวัดพนัญเชิงหลวงพ่อบ่นอ๋อยเลย
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นน่ะมาหลอก มาบอกว่าจะไปให้วัดอื่นที่จนกว่าวัดหลวงพ่อ
ใช่
อืม
พ่อแม่ตาเขาบ้างนะ
ครับ อืม
นี่ดูโอ้เนี่ยดูมันช่างพูดช่างเจรจา
อืม
ผู้หญิงก็ด้วยนะ
อืม
อืม
เป็นนางนกต่อ
เอ๊ะต่อไปไม่รู้ในในเปรตในเปรตในขุมเปรตเนี่ยไม่รู้ว่าเปรตผู้หญิงกับเปรตผู้ชายใครจะมากกว่ากัน
เออ
เออ
เออเออ
ฮะ
เอาละแค่นี้ก่อนนะ
ครับ
ครับ
เจริญพร
ค่ะ
ผมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับ
กราบค่ะ
เจริญพร
ครับสวัสดีครับ
กราบค่ะ
เฮ้ยคุณ
ท่านพระพยอมกัลยาโณค่ะ
คือเทียบให้เห็นสองสองหมอเนี่ยนะสองพระ
ค่ะ
คือโอ้ท่านก็พูดถึงกันนะจำได้ไหมมีคนอยากจะเสี้ยมให้ท่านให้ท่านทะเลาะกันบ้างก็มีตอนการเมืองรุนแรงแต่ว่า
อืมอืม
อ่าฮะ
คือพระพุทธอิสระท่านก็ทำงานเชิงข้อมูลก็ปฏิรูปภาพใหญ่พระอาจารย์พยอมก็ทำงานเชิงสังเคราะห์สงเคราะห์ขอขอโทษสงเคราะห์ประชาชนก็ทำมาต่อเนื่องทำมาจนเราก็อยากที่เห็น
สงเคราะห์ อืม
ก็สะท้อนให้เห็นพระพุทธศาสนาในแง่ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เผื่อใครมีอำนาจวาสนาอยากจะปฏิรูปซะได้บุญใหญ่ๆเยอะๆยักษ์ยักษ์
อืม
ยักษ์ยักษ์ก็ไม่ได้สิ
เดี๋ยวมันเดี๋ยววันนี้
อืม
ท่านนายกจะพูด
อืม
หลังประชุมครม
หินไว้
อ
อืมหวังว่าหวังว่าหวังพึ่งท่านนะครับ
ื ม อืม
หวังพึ่งพี่ตู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
น้องเอออนหน่อยสิ
พี่ตู่หมายถึงท่านนายกเหรอคะ
เอาเรื่อง
ใช่
โอ้ไม่
นี้
สิ
ต้องหรอกไม่ต้องอ้อนท่านพูดอยู่แล้ว
แหละ เอาเรื่องนี้แหละมันมาโอ้โหข้อมูลเยอะแยะมากมายตั้งเลยคณะกรรมการปฏิรูปศาสนา
ใช่
อื
เลย
ม
ตำรวจกับศาสนาเนี่ยพอๆกันข้อมูลเยอะ
อืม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 
นะคะตำรวจนี่ก็งานวิจัยเยอะ
แล้วได้มือดีขนาดนี้ไปเนี่ย
โอ้ตอนนี้มือดีหมดทุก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 ด้านเลยนะอืม
อื มใช่ไหมมันมันพร้อมมันพร้อมหมด
อืม
ถึงพร้อม
อาวุธอาวุธก็มีแล้วคนก็มีพร้อม
อาวุธไม่พอก็ซื้อเพิ่มดิ
สถานการณ์ก็ มาถึงจุดที่ ทำอะไรง่ายแล้วไงเพราะมันลื้อออกมาแล้วอ่ะคุณลื้อขยะออกมาแล้วอ่ะ
อืม ใช่ ใครจะก่อมุ้งก่อม็อบก็ให้มันรู้ไปก่อม็อบก็ไม่ต้องเลือกกันตั้ง
อืม
อืม
<laughs> หรือยังไง
นี่ตำรวจดีๆไม่รีดไถเขาก็มีนะเขาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยสารวัตรปราบปรามที่คลองตันค่ะ
อืมเมื่อเมื่อ เมื่อสักครู่
Hot dot Curry ค่ะ
เดี๋ยวนะก่อนก่อนสารวัตรนะ
แกงผง
นี่คุณเออเดี๋ยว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 นะพูดเรื่องนี้นะ
ดิฉันชอบชอบคนเนี้ย
นี่เมื่อกี้คุณเปิดคุณทองมาใช่ไหม
ใช่คุณทองมาวิจิตรพงพานพงพงพันธ์
จะบอกเลยคุณทองมาคุณทองมาโง่เฮงดีมากหน้าตาอิ่มบุญคือไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะฮะพฤกษาไม่เคยซื้อโฆษณาแถวนี้นะแต่ท่านควรจะมาซื้อบ้างนะส่งคนมาประเมินวิทยุบ้างสิตายแล้วไปขอเข้าคิวของงบเขาด้วย
นี่เหรอคะ ประธานกรรมการบริหารแล้วก็ของพฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยคือจาก
เอ้ยคุณไปคุณไปศึกษาชีวิตแกเนี่ย
เออ
โอ้โหชีวิต
โอ้โห
เฮ้ยโอเคเคยอ่านอยู่
ต่อสู้จากลูกลูกพ่อค้าขายกระเพาะปลาเรียน
สุดยอดอะ
รู้รู้
จบปสี่
รู้
มาเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่มากที่สุดคนหนึ่ง
ของเมืองไทยถ้าไม่เป๊ะจริงเนี่ยคงไม่ส่งทีมงานลงไปประเมินผลพระหรอก
ใช่แล้วก็
แล้วก็บริจาคแบบอยากได้ผลน่ะ
แล้วก็ให้ทุนการศึกษากับเด็กๆด้อยโอกาสอยู่เสมอ
อืม
จริงๆเขา
นะคะ
อืม
โตมาจากเขาทำเสาเข็มนะ
ฮึมฮึมฮึม
แล้ว
อืม
ฮึมฮึม
เขาก็มาคิดค้นวิธีการสร้างบ้านที่แบบสำเร็จรูปแบบน็อกดาวน์เร็วๆอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เสาไม่ใช่เสาเข็มเหรอ
ไม่ ก็ประกอบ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 ทุกวันนี้คุณ
ประกอบเลย
อ๋อ
เห็นที่สร้างๆกันเนี่ยมันสร้างเสร็จเร็วใช่ไหม
ฮะฮะฮะ อืม
มันไม่ได้ทำแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยคือเขาทำจากโรงงานมาเลยแล้วมาปุ๊บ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 เออ
อืม แล้วมามาต่อเอาเหมือนแบบใช่ไหมเออปึ๊บ
เออ
อืม
ปึ๊บปึ๊บเงี้ย
เออปุ๊บปุ๊บเลยแล้
ค่ะ
<laughs> เอา
วก็แล้วเขาเจาะตลาดชนชั้นกลาง
เออ
คือมันมีอยู่ช่วงอสังหามันก็เล่นของแพงกันนะ
ฮะฮะ เออ
พฤกษานี่เข้ามาชั้นกลางแล้วก็ลงล่าง
เอ้ยเดี๋ยวเปิดคอลัมน์สัมภาษณ์กันดีกว่า
เขาเขาเขาคิดเขาคิด จับแมสไง
เออเปิดคอลัมน์สัมภาษณ์พวกนี้นะคุณหัวใจเศรษฐีไง
เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะ ปลูกบ้านในใจคน ชื่อพฤกษาคือต้นไม้ร่มรื่นเป็นหัวใจของการทำบ้านให้คน
ไอ้ตึกที่เป็นทรง
เออ
มาอยู่จาก
ไข่อะตึกเขานะ
เออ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 
ค่ะอ๋อใช่ใช่
อ่
เออ
ใช่สวยๆอ่ะ
า
เออ
หมดเวลาแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณคุณเมื่อกี้คุณเกริ่นเรื่องตำรวจดีนิดนึงสิเอาหน่อยให้สองนาที
เดี๋ยวนะตำรวจคนนี้เหรอเขาทำไอ้นี่ขายผงพริกแกงพริกแกงก็ใช้ชื่อว่า
ตำรวจดีเมื่อสักครู่
Hot Dot Curry นะคะเป็นพันตำรวจโทพานุพัฒน์กิติพัฒน์ ก็อยู่
สตาร์ทอัพไหมอ่ะ
อยู่สนคลองตันไม่เราก็ก็ทำเป็นคือเป็นธุรกิจส่งออกอะเริ่มจากน้องสาวไปเรียนต่างประเทศแล้วก็อยากทานอาหารไทยก็เลยคิดว่าเออไหนๆตัวเขาก็ชอบทำอาหารก็เลยลองหาสูตรหาอะไรมาทำแล้วก็ทำเป็นพริกแกงผงส่งออกนะคะ
โอ้โห เออ นี่วันหลังคุณเชิญมาหัวใจเศรษฐีกันดีกว่าเนี่ย
อ้อเบาที่ไหนล่ะ
เออเดี๋ยวเราทำคอลัมน์นี้จริงจัง
อืมไม่ต้องรีดไถใครด้วยเอาหมดเวลาค่ะ
ใช่ จัดไปหมดเวลาปากซอยครับพบกันพรุ่งนี้เดี๋ยวอยู่คุณเอต่อเรื่องเรื่องเรื่อง
อ่า เรื่องนี้แหละอัยการกับตำรวจนี่แหละคลิปเสียงนี่แหละค่ะ
อืม ครับผม